แข่งที่ไหน-เจอใครบ้างส่องโปรแกรม สาม สัปดาห์วอลเลย์บอลหญิงไทยเนชั่นลีก สองพันยี่สิบหก ความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลหญิงไทยที่เตรียมทำศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบหก ถูกประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว โดยสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ วี บี และ Volleyball World ยืนยันประเทศเจ้าภาพในรอบแรกครบทั้ง สาม สัปดาห์ทำให้แฟนลูกยางได้เห็นเส้นทางของทัพนักตบสาวไทยตลอดรอบลีกเฟสปีนี้อย่างชัดเจน การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบหก หรือ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบหก มีทั้งหมด สิบแปด ชาติ ร่วมชิงชัยนำโดยอิตาลีแชมป์เก่า บราซิลรองแชมป์ รวมถึงชาติมหาอำนาจอย่างญี่ปุ่น จีน ตุรกี สหรัฐอเมริกาและโปแลนด์ขณะที่ทีมอันดับสุดท้ายเมื่อจบการแข่งขันจะต้องตกชั้นทันที สัปดาห์ที่สอง ประเทศไทย วันที่แข่งขัน สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทีมร่วมสนาม ไทย เจ้าภาพ แคนาดา ยูเครน เลื่อนชั้นขึ้นมา เนเธอร์แลนด์ บัลแกเรียและโปแลนด์ สัปดาห์นี้แฟนชาวไทยมีโอกาสเชียร์ติดขอบสนาม โดยประเทศไทย รับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพเองแม้เมืองแข่งขันอย่างเป็นทางการยังรอการยืนยันแต่ถือเป็นช่วงสำคัญที่ไทยต้องเก็บแต้มในบ้านให้ได้มากที่สุด สัปดาห์ที่สาม ภูมิภาคคันไซประเทศญี่ปุ่น วันที่แข่งขัน แปดถึงสิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทีมร่วมสนาม ญี่ปุ่น เจ้าภาพ ตุรกี บราซิล สหรัฐอเมริกา โปแลนด์และไทย สัปดาห์สุดท้ายเรียกได้ว่าโหดที่สุด เพราะไทยต้องเจอกับทั้งบราซิลแชมป์โลกหลายสมัย สหรัฐอเมริกาอดีตแชมป์วีเนอร์และตุรกีทีมพลังหนุ่มสาวที่กำลังมาแรง แข่งที่ไหน-เจอใครบ้างส่องโปรแกรม สาม สัปดาห์วอลเลย์บอลหญิงไทยเนชั่นลีก สองพันยี่สิบหก ความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลหญิงไทยที่เตรียมทำศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบหก ถูกประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว โดยสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ วี บี และ Volleyball World ยืนยันประเทศเจ้าภาพในรอบแรกครบทั้ง สาม สัปดาห์ทำให้แฟนลูกยางได้เห็นเส้นทางของทัพนักตบสาวไทยตลอดรอบลีกเฟสปีนี้อย่างชัดเจน การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบหก หรือ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบหก มีทั้งหมด สิบแปด ชาติ ร่วมชิงชัยนำโดยอิตาลีแชมป์เก่า บราซิลรองแชมป์ รวมถึงชาติมหาอำนาจอย่างญี่ปุ่น จีน ตุรกี สหรัฐอเมริกาและโปแลนด์ขณะที่ทีมอันดับสุดท้ายเมื่อจบการแข่งขันจะต้องตกชั้นทันที สัปดาห์ที่สอง ประเทศไทย วันที่แข่งขัน สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทีมร่วมสนาม ไทย เจ้าภาพ แคนาดา ยูเครน เลื่อนชั้นขึ้นมา เนเธอร์แลนด์ บัลแกเรียและโปแลนด์ สัปดาห์นี้แฟนชาวไทยมีโอกาสเชียร์ติดขอบสนาม โดยประเทศไทย รับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพเองแม้เมืองแข่งขันอย่างเป็นทางการยังรอการยืนยันแต่ถือเป็นช่วงสำคัญที่ไทยต้องเก็บแต้มในบ้านให้ได้มากที่สุด สัปดาห์ที่สาม ภูมิภาคคันไซประเทศญี่ปุ่น วันที่แข่งขัน แปดถึงสิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทีมร่วมสนาม ญี่ปุ่น เจ้าภาพ ตุรกี บราซิล สหรัฐอเมริกา โปแลนด์และไทย สัปดาห์สุดท้ายเรียกได้ว่าโหดที่สุด เพราะไทยต้องเจอกับทั้งบราซิลแชมป์โลกหลายสมัย สหรัฐอเมริกาอดีตแชมป์วีเนอร์และตุรกีทีมพลังหนุ่มสาวที่กำลังมาแรง